ทักทายสบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า ตอนบ่ายวันเสาร์เนาะจ้า ป้าบัดนี้ สาวสว่างสิพาย่างออกกำลังอยู่อั่นปากซอย ซอยทางเข้าบ้านนั่นสาวสว่างพี่น้อง ย่างจ้าย่างจ้า <laughs> อยู่แต่ในบ้านเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ย่างออกมาชมนกชมไม้ในบาทนี่ ย่างออกมาชมนกชมไม้ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะ เสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวไสกันแน่จ้า อากาศก็เริ่มสิร้อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อากาศทรงร้อนๆแน่แล้ว ใบไม้ก็ร่วง <laughs> ย่างไปปากทางบ่เนาะ หึ ย่างออกกำลังกาย ย่างออกกำลังกายลัดเลาะ ปากทาง ปากซอยอั่นบ้านสาวสว่างนี่ล่ะ มันสิไปย่างไปเบิ่งทางพุ่นแหละ ทางพุ่นเขาก็มีตลาดนัดเด้พี่น้อง สาวสว่างอั่นคือสิบ่ไปดอก มีเวียกไปเฮ็ดอันให้คุณหมออยู่ สิได้ไปอั่นเยี่ยมเพื่อนบ้าน รถเรือก็หลายพี่น้อง ช่วงมีตลาดนัดวันเสาร์เด้อพี่น้อง ปากซอยเข้าบ้านสาวสว่าง หมาสิบ่เห่าเฮาซะบ่ล่ะหึ <laughs> หมาสิเห่าสาวสว่างบ่น้อ สิพาพี่น้องเลาะไป ลัดเลาะไปเบิ่งรถเบิ่งเรือ เบิ่งรถเบิ่งเรือนั่นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แต่ในเฮือนเลยก็ได้ ตลาดนัดคนก็สัญจร คนสัญจรไปตลาดพี่น้อง หมากะเห่าแล้วบัดนี้เอ้า หมากะเห่าเฮาแล้วบัดนี้เอ้า ย่างลัดเลาะพี่น้อง <laughs> เขาเที่ยวไปตลาดนัดคนหลายพี่น้องเอ้ย ย่างลัดเลาะออกกำลังพี่น้อง ทางนี้ก็มันซอยอันศูนย์ไตเทียมเด้นี่ เข้าไปในซอย ซอยสุวรรณเคน อำเภอสว่างพี่น้อง <laughs> อ้ายสาวสว่าง งานอ้ายสาวสว่างอยู่นี่ โอ้ย อาจารย์เพิ่นปลูก เบิ่งอาจารย์เพิ่นปลูกเครื่อง อาจารย์นั่นข้างบ้านสาวสว่าง ปลูกหอม เพิ่นก็มีดอกไม้พร้อมพี่น้อง โอ้ย คืองามแท้ มีดอกไม้นำพี่น้อง บ้านอาจารย์เพิ่นก็ปลูกเครื่องไว้พร้อมเพิ่น โอ้ ของปลูกของฝังเพิ่นหลายอยู่ต้นนี้พุ่นน่ะ ปลูกผักสวนครัวทั่วอยู่หน้าบ้านพี่น้อง ปลูกไปแล้วเนาะ เอาเหยาะไอ้แยะเนาะ ผักอีตู่เพิ่นก็มีเด้น่ะ ผักอีตู่ก็มี ไป เอาเหยาะไอ้แยะเนาะพี่น้องเนาะ ไป ย่างมาทางพี้บัดนี้ ทางนี้ก็เป็นหอพักเด้อพี่น้อง ทางนี้ก็เป็นบ้านอาจารย์ ทางนี้ก็เป็นหอพัก รถคือหลายแท้บัดนี้ ก็ไปตลาดนัดพี่น้องพุ้นน่ะ รถหลาย รถสัญจรหลายอยู่ เขาไปตลาดนัดพี่น้อง วันเว้นวัน ไป เลาะเลาะเลาะ <laughs> เขาเจ้าไปตลาดนัดพี่น้องพุ่นนะ รถหลายที่ซอยนี่ก็รถหลายพี่น้อง ลัดเลาะลัดเลาะ ร้านป้าแดงก็ดอกไม้งามเด้พี่น้องเอ้ย ร้านอาหาร ร้านป้าแดง ข้างตอ มื้อนี้เสาร์อาทิตย์เพิ่นบ่ขายของ โอ้เป็นดอกไม้พลาสติกเพิ่นเอามาปลูกใส่งามตะล่ะเฮ็ดคือเนาะนี่เนาะโอ้ดอกจริงก็มี อุ้ยสวยอยู่ <laughs> ดอกจริงก็มี เพิ่นเอามาเสียบใส่เฮ็ดมันเป็นประดับจ้า ประดับประดารั้ว ประดับประดารั้ว ร้านป้าแดงป้าแดง ร้านป้าแดง นี่เป็นนั่น ข้างโรงเรียนเตรียมอุดมเด้อนี่พี่น้อง ข้างโรงเรียนเตรียมอุดม รถมาเร็วพี่น้อง ประตูที่สองพี่น้อง ประตูที่สอง แถวโซนนั่น ข้างบ้านสาวสว่าง โซนนั่น โซนร้านอาหารพี่น้อง รถเรือก็สัญจรหลายๆพุ่นนะ ออกไปนี่ก็เป็นถนนใหญ่ ออกไปหันก็ถนนใหญ่หาประมาณ50 เมตร มาพี่น้องมา มาย่างออกกำลังกับสาวสว่าง <laughs> อยู่แต่ในเฮือนไหนก็ได้เนาะ เสาร์อาทิตย์มันก็ได้มิดพี่น้องเงียบๆมิดมีพี่น้องเอ้ย เสาร์อาทิตย์เงียบได้มิดมีเด้ มิดมีมิดมีเสาร์อาทิตย์ ทางนี้ก็เป็นนั่น ปากทางเข้าบ้านสาวสว่างนี่ ซอยคุ้มแขวง มันสิโดนเวลาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมสาวสว่างคนอีสาน สาวสว่างก็พาย่างออกกำลัง ผู้สาวเตรียมอุดม <laughs> สาวสว่างพาออกกำลังมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ย่างออกอัน ไปเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอันถ่ายแต่อยู่ในเฮือนหลายก็ได้ ก็ย่างออกกำลังจักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชม มื้อนี้กะสำบายดีจ้า